สวัสดีครับ ดีดีต้อนรับเข้าสู่ Family Gamer โยมผมภูมิและพ่อแชมป์ Family Gamer ครับ วันนี้พวกเราจะมาพาตามหาปากการะดับหายากที่สุด สาม อัน มีที่ที่มีชื่อว่า Noob Marker Supernova Marker และ Technical Marker ไปลุยกันเลยครับ
เราจะเดินมาทางหิมะนะ
ใช่ครับ แล้วเราจะเจอบ้านอันนั้นกันใช่ไหมครับ
บ้านนี้แล้วก็เดินขึ้นบันได
ใช่ครับ พอเดินเสร็จปุ๊บ
อ้อยอ้อยอ้อย
<laughs> ก็เดินตรงตันตรงตรงสิครับ
เออ ขึ้นไปข้างบนครับ
อู้ไมโครเวฟนี่คืออะไรนะ ไอ ดี
แล้วก็ไปที่ไมโครเวฟครับ
มีคำว่า ไอ ดี ด้วย
ให้ใส่รหัส
ใส่รหัส
ทุกคนก็ต้องเข้ามาที่ ไอ ดี ตัวเองนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็กดไปที่
Family Gamer ของผม
แฟม ที่ชื่อตัวเองแล้วก็ก๊อปลิงก์ข้างบนครับ ลิงก์ของตัวเองเนี่ย
ใช่
เอามาวางที่หน้าจอครับ
ใช่แล้วครับ
มาวางไว้ที่มุมจอก่อน ปึ๊บ
ปุ๊บ
อย่าง ไอ ดี ของผมก็คือ สองเก้าเก้า
โอ้
สองเก้าเก้า
สองเก้าเก้า แปดเก้าแปดครับ
เก้าแปด
หนึ่งสี่เก้าหกครับ
หนึ่งสี่เก้าหก ปิ้งปองปิ้งปอง
ปิ้งปองแล้วไปที่นั่นครับ อู้นั่นไง
แล้ว
marker
นี่ไงครับ marker noob marker
หนู noob marker ต่อไปเราจะหา supernova marker นะครับ
ไปทางไหนครับเนี่ย
ไปทางนี้ครับ เอ๊ะ เอ๊ะนี่ไง นี่ไงครับ
โอเคครับไป
ไปกันเลย
เข้าไปในบ้าน
เข้าไปในนี้ครับ ไม่ใช่บ้านครับ เป็นถ้ำ
อ้าวเหรอ
อู้ นี่ไง
อ๋อกระโดดลงกระโดดลงรูครับ
กระโดดลงดูครับแต่ยากนิดนึงปุ๊บ
วุบ ไปที่จรวด
ไปที่จรวดแล้วไปที่ก้อนหิน
ไปที่หลังก้อนหิน หลังก้อนหินอ๋อเจอกุญแจครับ
งั้นเราไปต่อ
เก็บ
เก็บแล้วไปกันต่อครับ
ไปเลยกระโดด
กระโดด ปุ๊บ
เข้าไปที่กระสวยอวกาศ
ใช่ครับ
วิ่งขึ้นมา
พึ่ง
ต้องใส่รหัส
ต้องใส่
press top to bottom โอเคครับ ลองใส่โค้ดครับ
โค้ดอะไรครับ
อีสีแดงดูนะครับ แถวสีแดง แถวสีแดง อันที่ห้าครับ
อันที่ห้าอัน
อันแถวสีแดงที่ห้านับหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค อันนี้ครับ
ครับผม
กดเลย กดเลย
กดเลย ต่อไปแถวสีส้มครับ อันที่
อันนี้ใช่ไหมครับแปด
แปดนับสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด
เจ็ดครับ
ฮะ
เจ็ด
เจ็ดอันนี้เหรอครับ
<laughs> ใช่
ปึ๊บ
อันต่อไปแถวสีเหลืองครับ อันหนึ่ง
อันที่หนึ่งครับ
โอเคครับ สีเหลืองอันที่หนึ่ง
หนึ่ง
ต่อไปแถวสีเขียวอันสุดท้าย
อันสุดท้ายฮึบ
ต่อไปสีฟ้าอันที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับ
ต่อไปสีม่วง
สีม่วงอันแรก
เย้
แย่
ทำไงต่อ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย อ๋อ ลอง
อ๋อ ผิดครับ สีส้มสีส้ม
อ๋อ
อันที่แปด
ใช่ครับ จบแล้วทำไงต่อครับ
อ๋อ
เอ้ยเดี๋ยวบูผิดเปล่าบูบลู
บู บูถูกแล้ว กรีนถูกแล้ว อ๋อ สีเหลือง สีเหลืองที่สองครับ
อ๋อ
สีเหลืองที่สอง โอเค ถูกต้อง เย้ ไปต่อครับ
เย่ไปต่อครับ แล้วเราจะมีให้รูปบัตรใช่ไหมครับรูปกุญแจกุญแจ ปุ๊บ
กดกุญแจดูที่ ซูเปอร์นาว่ามาแล้ว
วุน Supernova เราไปกันเถอะครับ
เข้าอุโมงค์
เข้าโมง ตรงนี้ อย่า อย่าเชื่อนะครับตรงนี้มันเป็นนี่ มันไม่ใช่กระจกครับ
อ๋อ นึกว่าสะท้อน
ใช่ครับ
โอเค
Supernova
เอาเอาเย้
เย้
ได้ Supernova แล้ว
เย้
โอเคครับ
อันต่อไปเราจะมาหา marker technical
marker ครับผม วิธีการก็คือ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอยู่ในเกมใช่ไหม
ใช่ครับ
เราต้องออกเกมก่อนครับ ใช่ปะ
ใช่
ออกเกมนะครับ
ใช่ครับ
ปึ๊บ
ดูตามนี้เลยค่ะ
พอเราออกเกมมาปุ๊บ ให้เราเข้าไปหน้าที่จะเริ่มเกม
และเราก็เริ่มใหม่ครับนั่นเริ่มใหม่เลยครับ
แล้วเรา กดเริ่มเกมเลยครับ
ถ้าเข้าแล้วอย่าเพิ่งกดอะไรให้กดที่ปากกา Technical Marker ครับ
ดูนะครับ
เลื่อนไปอีกครับ
พอ พอเข้ามาแล้ว เลื่อนไปที่ข้างขวาครับ
แล้วก็กด
แล้วก็กดคลิกที่ปากกา
กด
Technical Marker พร้อมยัง
ใช่ครับพร้อมแล้วครับ แล้วก็ไปที่เล่น
เล่นครับ
แล้วก็ไปที่นั่นครับที่ทางหาปากกา แล้วก็ลงเลื่อนๆครับ
เลื่อนมาดูครับ
เห็นไหม
นี่ไง Technical Marker ครับ
นี่ไง ง่ายกว่าเดิมอีกอ่ะมันควรเป็นง่ายเนาะ
มันควรจะเป็นง่ายจริง
ใช่แล้วทำไมมันอยู่ยากที่สุดครับ
เย้
เย้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ให้พลาดรับชมคลิปวิดีโอของทาง Family Gamer นะครับ